ก่อนนะอ่ามันอดไม่ได้เติมของอร่อยไปนิดนึงนะกินตบท้ายไปนะแค่พอหายอยากนี่ก็ได้เหมือนกันนะนี่แหละแต่ละมื้อก็ทำอย่างนี้ถ้าคุณเก่งกว่านั้นทีนี้ทำไงครับวิธีฝึกถ้าคุณเก่งกว่านั้นนะมื้อนี้กินอาหารสุขภาพมื้อหน้ากินอร่อย <laughs> เก่งขึ้นไปอีกนะมื้อสลับกันอ่ะมื้อต่อไปอาหารสุขภาพมื้อหน้าอร่อยสลับมื้อต่อมื้อไปนั่นแหละได้เหมือนกันนะสลับมื้อต่อมื้อไปถ้าเก่งไปกว่านั้นเป็นไงครับวันทั้งวันเลยวันนี้กินอาหารสุขภาพวันหน้าอร่อยทั้งวัน <laughs> สลับกันนะวันนี้อาหารสุขภาพวันหน้าอาหารอร่อยนะสลับกันไปทั้งวันนี่แหละนะครับก็สลับวันกัน โอเค นะครับก็สลับกันนะครับสลับกันอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วพอเราเก่งขึ้นเป็นไงครับเราสลับวันใช่ไหมวันนี้สุขภาพทั้งวันนะวันต่อไปอร่อยทั้งวัน <laughs> ถ้าเราเก่งขึ้นเป็นไงเราก็วันสุขภาพสองวันอ่าแล้วค่อยอร่อยหนึ่งวันอย่างเงี้ยนะอ่ามันก็ ค่อยๆยืดพอเราเก่งขึ้นใช่ไหมเราก็จะกินอาหารสุขภาพได้หลายวันขึ้นได้หลายวันขึ้นนี่แหละค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเนี่ยวิธีปฏิบัติเขาทำแบบเนี้ยนะครับก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆขยับวันขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคุณได้มาตรฐานอ้อได้ห้าวันแล้วเอาละนะมาตรฐานแล้วเรานะ <laughs> สบายแล้วปลอดภัยแล้วทั้งชีวิตเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วซัดอร่อยสองวันอยากกินอะไรก็กินไปนะ <laughs> ไม่ว่ากันนะนั่นแหละก็ทำอย่างนี้ไปทั้งชีวิตเราก็แข็งแรงได้ทั้งอาหารสุขภาพได้ทั้งวัคซีนนะนั่นแหละเราก็ได้ไปทั้งชีวิตเลยนะเนี่ยเป็นวิธีปฏิบัตินะจริงๆนี่กระทรวงสาธารณสุขเขายังไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำอย่างเงี้ย โอ้แต่พอพอเข้าค่ายสุขภาพหรือเข้าค่ายปรับปรับสุขภาพก็ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ออกมาแทบจะไม่มีใครทำได้เลยเพราะเขาไม่รู้วิธีปฏิบัติตามอินทรีย์พละ คนเราต้องปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะคนที่เป็นเซียนเขาเข้าวินได้เลยรู้ปุ๊บปึ้งเลยสบายแต่คนที่ยังไม่ใช่เซียนมันก็ต้องมันก็ต้องฝึกอะใช่ไหมสะสมความเป็นเซียนขึ้นไปก็ต้องฝึกเขาจะค่อยๆฝึกขึ้นไปไม่มีบันไดฝึกจะไปข้ามขั้นได้ไงปฏิบัติธรรมไม่มีทางข้ามขั้นได้ขาฉีกตายรับรองเลยคุณไม่มีทางคุณจะข้ามขั้นได้นะไม่มีทางเลยนะครับมันต้องค่อยๆค่อยๆไปตามฐานตัวเองยกเว้นคนมีบารมีเก่าใครมีบารมีเก่านะปุ๊บเลยรู้ปุ๊บทำได้เลยแต่คนที่ไม่ได้มีบารมีเก่ามาไม่ได้ฝึกมานะได้แต่ความคิดนั่นแหละ <laughs> ต่อให้คุณทำได้จริงๆก็เครียดตายไม่ไหวหรอกคุณไม่คุณไม่หายจากเจ็บป่วยหรอกมันเกินไปเกินแรงแล้วจริงๆนะอย่าไปนี่บอกแค่ที่สำคัญนะอย่าไปกลัวมากเวลาเราเราดูแลสุขภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะโดยสัจจะจะเป็นอย่างนี้ว่า โดยสัจจะเนี่ยสมมุติเวลาเราร้อนร้อนเกินเนี่ยเราต้องกินอาหารฤทธิ์เย็นไปจนเย็นเกินเลยนะ แล้วพอเย็นเกินปุ๊บอย่าตกใจกำลังตกเออนะมือเย็นเท้าเย็นอะไรต่างๆนะปัสสาวะใสกำลังตกหรือเกิดอาการไม่สบายไม่ต้องตกใจการที่เราไปแตะขีดเย็นเกินเนี่ยจะทำให้เราแกร่ง ก็แตะอยู่ตรงนั้นแหละพอเย็นเกินปุ๊บอ้าวเราก็รู้ว่าเกินแล้ว ไม่ต้องตกใจให้เรานั้นเออทำใจว่าเย็นเกินก็ดีเหมือนกันทำให้เราแกร่งเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเติมร้อนขึ้นมาทีนี้นะเราก็เติมร้อนขึ้นมาเติมร้อนขึ้นมาเท่าที่เรารู้สึกสบายนะก็กินไปเรื่อยๆจนมันไปแตะร้อนเกินแตะร้อนเกินก็อย่าตกใจ อย่าตกใจเพราะการตกใจมันจะทำลายสุขภาพของเรา อย่ากลัวอย่าตกใจอุ้ยตายแล้วร้อนเกินแล้วเหรออะไรไงอย่าไปกลัวไม่ต้องกลัวพอแตะร้อนเกินปุ๊บเป็นไงครับพอแตะร้อนเกินปุ๊บอ้าวดีเหมือนกันร้อนก็จะทำให้เราแกร่ง นะมันประมาณหนึ่งนะเราก็รู้แล้วว่าแต่ว่าถ้ามันมากกว่านี้มันจะเจ๊งเหมือนกันเราก็รู้นะถ้าเราปล่อยให้ร้อนเกินนานเข้านานเข้าเราก็จะแย่เอาเหมือนกันนะก็ให้แช่อยู่ในร้อนประมาณหนึ่งให้ไปแตะร้อนเกินประมาณหนึ่งอ้าวพอแตะร้อนเกินประมาณหนึ่งเป็นไงครับเราก็อ้าวพอเราตั้งหลักได้ประมาณหนึ่งแล้วนะแตะไปประมาณหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆลดตัวร้อนลงมาทีนี้นี่แหละลงมาเรื่อยๆจนมันเย็นเกินแตะไปแตะมาสองขั้วนี่แหละบางครั้งเราขี้เกียจไปแตะสองขั้วเราก็กะกะเอาพอดีพอดี <laughs> เราก็กะเอาพอดีพอดีนะแต่บางทีก็กะได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> นะไม่เป็นไรนะก็กะพอดีพอดีบางแต่มันไม่ได้หรอกบางทีมันจะได้เป็นบางคราวนานเข้านานเข้าเดี๋ยวมันก็ไปแตะขั้วใดขั้วหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหาแม้ไปแตะขั้วใดขั้วหนึ่งไม่ใช่ความล้มเหลวจำเอาไว้นะครับ แม้คุณไปแตะขั้วใดขั้วหนึ่งไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นความสำเร็จที่เราได้รู้ทั้งสองด้าน เราก็ปรับให้มาอยู่ตรงกลางเท่าที่เราทำได้ไปแตะเมื่อไหร่เราก็ปรับมาไปแตะเมื่อไหร่ก็ปรับมาแต่ที่สำคัญอย่ากังวลใจเวลามันไปแตะ แม้แต่การทำงานก็เหมือนกันนะการรู้เพียรรู้พักเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่โหลดงานไม่ทำงานนะเราก็โหลดงานไปทำงานไปนะพอเราทำงานไปปุ๊บเป็นไงครับพอเราทำงานไปถ้ามันเริ่มหนักเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าเริ่มมากเกินไปก็อย่าเพิ่งไปตกใจว่าอุ้ยตายแล้วเราทำงานเกินแล้วอุ้ยมันเกินเนี่ยสารพิษจะค้างเต็มร่างกายเราจะย่ำแย่ก็ไม่ต้องตกใจพอมันไปแตะเหนื่อยเกินปุ๊บก็ดีเหมือนกันทำให้เราแกร่งเราได้ฝึกอดทนต่อพิษได้ฝึกขับพิษเซลล์เราจะได้แกร่ง นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไงครับตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งบางทีชีวิตต้องลำบากบ้าง กุศลจะเจริญยิ่งเพราะเราจะแกร่งขึ้นทุกวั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 นถ้าเราทำแบบนี้พอมันแตะอย่างนั้นเราก็รู้แล้วเราก็พักเราก็ผ่อนลงมาพอมันไปแตะเกินเกินแล้วโอ้รู้แล้วไม่สบายเราก็ผ่อนผ่อนผ่อนลงมาเราก็จะสบายพอมันมากไปกันนี้พอมันพักมากไปมันก็จะไม่สบาย พอไม่สบายเราก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรแต่เราก็รู้ว่าอ๋อมันมากไปแล้วพักต่อไปนี่ก็คงแย่แน่ๆเลยเพียรมันขึ้นไปเลยทีนี้เพียรขึ้นไปเพียรขึ้นไปจนแตะทนได้ยากได้ลำบากก็รู้แล้วมันเกินไปนะพอเริ่มเกินไปแล้วก็ผ่อนลงมาเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะตั้งตนอยู่บนความลำบากตลอดครูบาอาจารย์เนี่ยย้ำนะครับพ่อท่านนี่ท่านย้ำเลยนะ ว่าคือผมเคยหารือพ่อท่านหลายครั้งว่าเอ๊ะมัน งานมันก็เยอะเหลือเกินอะไรเหลือเกินเนี่ยนะเคยเคยเล่าพ่อท่านฟังว่าโอ้ทุกวันนี้งานเยอะมากเลยเนี่ยนะเรานึกว่าพ่อท่านบอกเยอะก็พักสิอะไรเนี่ยพ่อท่านไม่ว่าแล้วนะพ่อท่านบอกตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งว่า อันนี้นะคือให้มันไปแตะลำบากเพราะท่านบอกลำบากจะทำให้เราแกร่ง เราต้องไปแตะลำบากเข้าไว้แล้วให้เราแกร่ง เราต้องไปแตะลำบากให้ให้แกร่งเสร็จแล้วค่อยผ่อนลงมาไม่ใช่ว่าแต่ไม่ใช่ว่าให้เราแตะอยู่ในลำบากตลอดนะแตะพอให้แกร่งแกร่งประมาณหนึ่งแล้วก็ลดลงมาสู่ให้มันพอพอสบายบ้างเสร็จแล้วเพียรขึ้นไปแตะลำบากใหม่เพราะงั้นเราก็จะเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆชีวิตแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละวันมันก็จะเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันก็จะแตะความลำบากอยู่ตั้งตนบนความลำบากอยู่เราจะแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆจากทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะการปฏิบัตินั้นไม่ใช่ว่าอยู่ในกลางสบายตลอดตลอดไม่ใช่ อยู่ในกลางสบายเป็นบางครั้งบางคราวนะและบางครั้งบางคราวเราก็ไปแตะลำบากบ้าง แตะลำบากบ้างนะครับเพื่อที่ให้ร่างกายแกร่งไม่งั้นมันจะไม่แกร่งอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะ อ้าวประเด็นเหลืออีกห้านาทีนะก่อนที่เราจะได้ พักกันหรือทำภารกิจอื่นกันนะครับนะใช้เกลือเป็นหลักนะอันนี้ก็เล่าตรงนี้ไปก่อนนะในในประเด็นเรื่องของการปรับรสอาหารนี้พอจะเข้าใจแล้วเนาะว่าจะปฏิบัติยังไงนะหลายคนจะได้จะได้เข้าใจว่าวิธีขยับขึ้นไปที่ประสบความสำเร็จที่สุดเป็นอย่างนั้นแหละนะครับเป็นอย่างที่ผมบอกงั้นนะครับหลายคนพอได้ฟังนี้ค่อยหายใจหายคอได้หน่อยเนาะแหมค่อยยังชั่วหน่อยค่อยยังชั่วหน่อย แหมไม่งั้นนั่ง อาจารย์ทั้งชีวิตหรือเปล่าอาจารย์ หลายคน น่าสงสารด้วยกัน นะโอเคครับ นะคราวนี้ก็ประเด็นนะครับเรื่องการปรุงอาหารใช้เกลือเป็นหลักดีที่สุดนะครับ ใช้เกลือปรุงอาหารเป็นหลักดีที่สุดกลุ่มชนที่อายุยืนที่สุดในโลกนะครับคือเมืองฮันซาประเทศปากีสถานใช้เกลืออย่างเดียวในการปรุงอาหารอายุยืนที่สุดในโลก อายุยืนที่สุดในโลกครับอายุเฉลี่ยหนึ่งร้อยสิบปีไม่มีซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าเลย ผมเองก็ทดลองนะทดลองเอาเกลือเนี่ยยายทวดผมอายุหนึ่งร้อยสามสิบสองปียายทวดผมหนึ่งร้อยสามสิบสองปีนะยายทวดคำนางนะใช้เกลืออย่างเดียวปรุงอาหารเป็นหลักนะครับเพราะว่ายายทวดเนี่ยเป็นคนภูไทยเนี่ยจะห่างไกลแม่น้ำโขงจะไม่ค่อยมี กะปิน้ำปลาปลาร้าหาปลายากอะนะเพราะฉะนั้นยายทวดเนี่ยจะเอาผักพื้นบ้านเมนูหลักของยายทวดนะมีสองเมนูนะครับหนึ่งส้มตำใส่เกลือ กินกับผักพื้นบ้านนี่คือเมนูหลักของยายทวดนะมีแค่สองเมนูก็ทำทุกวัน ยายทวดท่านทำทุกวันนะส้มตำนะใส่เกลือกินกับผักพื้นบ้านอีกเมนูหนึ่งก็คือ แกงอ่อมผักพื้นบ้านใส่ย่านาง นี่แหละมีสองอันนี่แหละปรุงด้วยเกลือนานๆจะมีซีอิ๊วนานๆจะมีน้ำปลาปลาร้าตอนนั้นยังไม่มีซีอิ๊วเต้าเจี้ยวหรอกนานๆจะมีน้ำปลาปลาร้าทีหนึ่งนะครับนี่แหละนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่ยายทวดพบนะครับว่ายายทวดใช้อยู่แล้วก็แข็งแรงอายุยืนนะเมนูหลักอยู่แค่นี้แหละนานๆก็จะมี น้ำปลาปลาร้าทีหนึ่งนะไม่ค่อยได้ทานน้ำปลาปลาร้ากันนะครับ โอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ยายทวดใช้ก็คือตกลงใช้เกลือเป็นหลัก แล้วคนอีสานเนี่ยนะเขาจะใช้เกลือเป็นหลักนะครับในการปรุงอาหารนะคนอีสานเนี่ยเขาจะใช้เกลือเป็นหลักในการปรุงอาหาร นะ เขาก็บอกว่าให้กลุ่มสามทยอยไปแช่มือเท้านะรอบละยี่สิบคนว่างั้นนะไม่รู้แช่ตรงไหนนะ ทยอยแวบๆไปนะแล้วอีกสองนาทีผมลงละ นะก็ ให้กลุ่มสามนะทยอยไปแช่มือแช่เท้ารอบละประมาณยี่สิบท่านนะครับโอเคนะนั่นประชาสัมพันธ์ไป นะ ผมก็เลยดูตัวอย่างโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ยนะเวลาเวลาเขารีบๆเนี่ยเขา ทำกับข้าวไม่ทันเนี่ย อาหารมื้อหลักของเขาคืออะไรรู้ไหมครับเขาจะเอาข้าวโรยเกลือแล้วก็กินเลยแล้วก็ไปทำงานได้ทั้งวันเพราะเกลือมันมีพลังชีวิตสูงมากหรือเด็กๆนะที่หิวข้าวมากๆเด็กหิวข้าวมากๆหิวข้าวมากๆแล้วพ่อแม่ทำกับข้าวไม่ทันคนอีสานทำไงครับเอาข้าวโรยเกลือแล้วให้เด็กไปกินเด็กจะอิ่มนานเลยพ่อแม่ทำกับข้าวเสร็จนี่ต้องต้องมาเรียกอ่ะเด็กไม่มากินข้าวแล้วไปเล่นเฉยเลยนะไม่ไม่หิวแล้วนะครับเพราะว่ามีพลังชีวิตนานพ่อแม่ทำกับข้าวเสร็จต้องไปตามเด็กมากินข้าวนะครับนั่นแหละนะครับผมก็เลยเห็นว่าโอ้นะพลังชีวิตอยู่นานจริงๆแล้วแม่ผมนะเวลาไม่สบายแม่ทำข้าวต้มกินข้าวต้มกับเกลือลวกผักลวกผักจิ้มเกลือกินกับข้าวต้มเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเวลาแม่ไม่สบายอ่ะทำไมแม่ไม่ไปหาหมูเป็ดไก่อะไรมากินนะนะแทนที่จะบำรุงนะแม่บอกกินไม่ได้มันจะอ้วกออกกินไม่ได้กินไม่ได้แต่กินข้าวกับเกลือได้เฉยเลยเวลาแม่เป็นไข้ไม่สบายต่างๆนะผมก็เห็นแม่ทำมาอยู่อย่างนั้นนะตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเอาข้าวเจ้ามาต้มกินกับเกลือนี่แหละ นะกินกับเกลือนี่แหละ นะ กินเอาข้าวต้มโรยเกลือเอาผักจิ้มเกลือกินมาตลอดเลยนะครับก็เห็นแม่ทำมาเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเวลาเจ็บป่วยทำไมไม่กินข้าวกับเกลือ แล้วพอผมมาทดลองกับผู้ป่วยเนี่ยแต่ก่อนผมใช้ซีอิ๊วเต้าเจี้ยวนะในการปรุงอาหารเนี่ยมันก็ได้ประมาณนึงก็ยังยังไม่ดีเท่าไหร่พอมาใช้เกลือโอ้โหเพราะว่าลดโรคได้สูงที่สุด ทำให้โรคภัยไข้เจ็บลดได้มากที่สุดผมมาทดลองกับตัวเองก็ผมแกร่งที่สุดเมื่อใช้เกลืออย่างเดียว นะเพราะงั้นนานๆทีผมจึงสุดท้ายผมก็เลยใช้เกลือปรุงอาหารเป็นหลักแล้วนานๆทีผมจึงใช้ซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกับปีน้ำปลาปลาร้าผสมเข้าไปบ้างจริงๆก็จะผสมเข้าไปบ้างสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง นะเพื่อให้ร่างกายได้อดทนต่อพิษและได้ฝึกขับพิษเท่านั้นแหละนะ โดยปกติผมจะทานเกลือเป็นหลักเพราะมันทำให้เราแกร่งที่สุดเกลือจะเป็นพลังชีวิตที่ใสๆ ใสๆแกร่งๆแล้วขับพิษได้เร็วมากนะครับแต่ต้องใช้ในปริมาณที่พอดีนะนั่นแหละจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้อาหารมีรสชาติดีและมีคุณค่ารสชาติจะดีด้วยนะถ้าใช้เกลือปรุงเป็นหลักแม่ครัวฝีมือดีใช้เกลือปรุงเป็นหลักทั้งนั้นแหละนะครับจะใช้เกลืออย่างเดียวก็ได้โดยไม่ใช้อย่างอื่นเลยก็ได้หรือในบางครั้งเนี่ยในบางคนที่ยังติดรสบ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเราใช้เกลือเป็นหลักแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเต้าเจี้ยวกะปิน้ำปลาปลาร้าบ้างลงไปพอได้รส นะพอได้รสได้กลิ่นนะครับอันนั้นนะก็จะช่วยยังเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาเองว่าเราจะใช้เกลือเพียวๆหรือจะเติมอย่างอื่นเข้าไปบ้างเล็กน้อยดังนั้นเคล็ดในการปรุงอาหารที่จะให้แข็งแรงนั้นใช้เกลือเป็นหลักนะครับจะทำให้แข็งแรงที่สุดนะ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะห้าโมง